บังกินบอล
โอมากาเซโอมากาเซอย่างนี้เธออยู่ใกล้ๆอยู่ด้วยกันตรงนี้ ไม่ว่าเรื่องราวของเรานั้นจะคล้ายหรือต่างกันแค่เธอได้พบกันกับเธอโอมากาเซโอมากาเซขอบคุณจริงๆนะเธออาริยาโตฉันเข้าใจอย่างนี้ความรู้สึกที่เรามีให้กันโอมากาเซให้ฉันมาไว้ใจ โอมากาเซ เรื่องดาวของเรา น้อยๆที่ให้กันได้เห็นว่ามากกว่านั้นตัวฉันก็ดีใจที่เธอให้กันมาทุกช่วงเวลาจะยังคงจะทุกๆวันกำลังใจที่ได้จากเธอกำลังใจที่ได้รักเสมอและความรักของเรามันไม่ห้ามอะไรแค่มีเธอคนเดียวเคียงข้างกันได้ไหม ที่มากล้นด้วยความสุขผู้คนมากมายที่ให้กันไม่ว่าเธอหรือว่าฉันทุกๆคนมาช่วยรักษามันเอาไว้ โอ โอมากาเซโอมากาเซความรู้สึกในใจฉันบอกอีกาดากิมาความสุขที่เรามอบให้กันรสชาติของความฝันที่รู้มีน้อยกว่าเธอโอมากาเซโอมากาเซจะรักเธออะไรบ้างก็คงไม่มีทางรู้ทุกคืนเซอร์ไพรส์มีมากมายที่มันไม่ทันที่เคียงข้างกันเสมอมา ทุกสีสันที่ต่อไปของเรา แค่ในใจอีกแล้วไม่มีใครบอกฉันดังนั้นจึงเป็นบางอย่างที่ฉันจะไว้ใจคนเดียวที่ฉันคอย จะแค่ไหนจะแค่ไหน ไม่ว่า มีรอยยิ้มที่เธอได้เธอนั้นตามที่ไม่เคยทำไม 素晴らしいね大好きだ大好きだไม่ได้แค่ตรงนี้ก็อุ่นใจเพียงไหน บางครั้งที่โลกนั้นโหดร้ายจะพร้อมอยู่ข้างกายแค่นั้นตัวฉันก็อุ่นใจ大好きだ大好きだเธอหากมีเธอคนนี้ฉันก็ไม่กลัวสิ่งไหนที่ได้เจอกับเธออีกครั้งหนึ่งอยากให้เธอได้ฟังขอบคุณเธอนะที่คอยอยู่ตรงนี้ แจกขนมนะคะโอมากาเซโอมากาเซยังมีเธออยู่ใกล้ๆอยากให้กันตรงนี้ ไม่ว่าเรื่องราวของเรานั้นจะหายไปต่างกันแค่ฉันได้ฟังกับเธอโอมากาเซโอมากาเซขอบคุณความสุขที่เธอฉัน ความรู้สึกที่เราให้กัน
บอกแล้วเลย ไอ้เหี้ยใส่หวานที่มึงให้กันวะเนี่ย ดูดิ มันอยู่ตรงไหน เฮ้ยเบาเบาเบาป๊อปป๊อปเบา
เฮ้ยจานป๊อปมันเบาๆได้ปะวะ
ไอ้จานป๊อปเบาหน่อย
เอาใหญ่นะเอาใหญ่อะ เอาใหญ่เอาใหญ่ไม่อยาก
ไม่อยากที่ว่า
รักเท่าไร ไม่มีใครได้ยินเสียงใจของฉันเป็นแค่ ฝุ่นละอองในเท่านั้น แค่สักตัวแค่หัวใจ ไม่มีใครสังเกตเห็นมันสักครั้งคนอย่างฉัน คงหมดหวังที่จะเข้าไป เธอคือผู้นั้นที่ใจฉันฝันให้มือผู้นั้นมาจับฉันไว้แต่ในโลกนี้ตัวฉันคือคนไม่น่าสนใจ คนนั้นคนที่เธอจะเดินมาบอกคนนั้นคนที่ฉันไม่คิดไม่ฝันอยากมีสักวันที่ฟ้าบันดาลให้มันเป็นจริงขึ้นมา อยากอยู่ตรงนั้นในอ้อมแขนที่แสนอบอุ่นได้รับความละมุนจากตรงนี้นั้นอยากจะมีเวลาให้ฉันเป็นคนที่สำคัญกว่าใครทั้งนั้นภาวนาเธออยากได้เป็นส่วนหนึ่งของเธอว่าแต่ชีวิต มันก็มีหิมะตกที่บนใจของฉันเธอตรงนี้แต่ฉันพลันขึ้นไปบนฟ้า แล้วคำว่ารักที่คอยเฝ้าภาวนาคนอย่างฉัน ที่สีกามีเสียงเสียงหนึ่งที่เดินเข้ามา บอกให้ฉันรู้ว่าฉันนั้นยังมีเธอคนเดียวเธอคือผู้นั้นที่คอยเฝ้ามองส่งมือผู้นั้นมาคอยประคองอยากขอบคุณเธอที่ลองเปิดใจให้ฉันเข้ามา คนนั้นคนที่เธอมาพูดมาตอบมาทักกันทุกวันคอยคิดให้ฉันถ้าไม่ว่าที่เธอไม่ว่าวันงานก็จะขอจะต้องมาได้ ในตรงนั้นตรงที่มีเธอคอยดูแลบอกฉันไม่ต้องกลัวหรอกว่าอะไรอยากจะมีเวลาที่ไม่ต้องมีใครเข้ามาคั่นกลางเธอภาวนาเธออยากรักเธอไปอีกนานๆวาชิกามิซูซูมิ อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอจะเดินมาบอกคนนั้นคนที่ฉันไม่คิดไม่ฝันอยากมีสักวันที่ฟ้าบันดาลให้มันเป็นจริงขึ้นมา อยากอยู่ตรงนั้นในอ้อมแขนที่แสนอบอุ่นได้รับความละมุนจากตรงนี้นะอยากจะมีเวลาให้ฉันเป็นคนที่สำคัญกว่าใครทั้งนั้นภาวนาเธออยากได้เป็นส่วนหนึ่งของเธอว่าแต่ชีวิตเตเตเธอเข้ามาเป็นส่วนสำคัญทำให้ฉันพบวัน ดีรักดีดี สวัสดีค่ะ พวกเรา คาเซล่าค่ะ ใจตรงกัน แพ้พอสีเหลืองคาเซล่าค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นสีแดงคาเซล่าค่ะ สวัสดีค่ะเป็นสาวสีส้มคาเซล่าค่ะ สวัสดีค่ะมารีสีม่วงคาเซล่าค่ะ และสวัสดีค่ะวสันต์สีเหลืองคาเซล่าค่ะ
เฮ้ยออกหน้าเราอ่ะโอ้โห
รอบนี้มา จากกรุงเทพอยุธยา ของ ถ้ารถมาคุ้มเลยวันนี้ ใช่ ตอนแรกเกือบไม่ถูกโฆษณาเพราะว่าเราจะเก็บไว้เองแต่ว่า เดี๋ยวเราหาว่าเราแบบแย่งของพี่เขา ของไม่ฝากใช่ ใครได้ไปก็แบ่งด้วยนะคะอยากกิน ทุกคนเอาสายไปแล้วก็แป้งมาให้หนู หนูกินแต่แป้ง หรอขอแป้งเหรออันนี้ขอใจนะ อ้าวอะไรกันครับเนี่ยงั้นเราไปเล่นต่อกันเลยนะคะ พร้อมยังคะยังไม่พร้อมอ๋อพร้อมค่ะงั้นเราก็ไปกันเลย สงสารเขาหน่อยพูดเยอะมานานแล้วคนนี้
เธอยิงเธอไม่พูดเลยอ่ะ
ไอ้โกะเอาไป
One.
ใครวะใครวะ ไม่รู้จัก
ใครวะ
มาผมรถคันไหนรถคันนี้เนี่ย
มาผมกลับมาโอม มาผมจะกลับมาโอม
ที่ไหนแล้ว
แต่ว่าโอ้เรารู้จักกัน
ไม่ก็แค่รู้ที่เดิมเธอคงต้องรู้ซะแล้วว่าฉันนั้นชอบเธอมากเท่าไร เธอบอกต่อไปที่มันคงทนอยู่เฉยไม่ไหว ก็แต่ว่าชอบซะแล้วก็แต่ว่ารักซะแล้วให้เรามันแนวต่อไปได้ไงฉันจะเข้าไปถึงเธอชวนเธอและคุยทุกวันบ่อยๆขอเธอไม่อยากซาชิมิคิดไม่มาเพียงแค่ได้ชอบ แต่ความจริงก็คือต้องแอบมองนิดนิดแอบลองคิดคิดว่าเธอน่ารักจนฉันทนไม่ไหว เธอทำให้เราใจสั่น เธอนั้น ถูกวางไว้บนมือฉัน ฉันพยายามทำตัวเรียบร้อยน่ารักแต่เธอให้อดทนแบบนี้ คงไม่ไหว แล้วตอนที่ห้ามละลายที่คุณจะพูดแค่นี้ฉันคงต้องเริ่มจีบเธอสักทีให้เธอตรงนี้ฉันคงไม่อยู่ในตาคู่นั้น ไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะไปที่ไหนก็คอยคิดถึงฉันทุกวันเพราะฉันต้องการให้เธอชอบฉันแบบที่ฉันนั้นคงชอบเธอ
พอกันทั้งคู่เลย
รำคาญจานป๊อปว่ะ
เออ ใครวะ น่าจะใครวะเนี่ย
ไม่น่าเอาแม่งมาเลย
ใครวะ
ใครมา
ไปเส้นทาง
ใครวะ
ใครวะ
ใครอ่ะ คุณป้าเป็นใคร
ไม่รู้จักกันนะ ไม่ให้เข้าโซนนะครับไม่ให้คนชื่อจานป๊อปธรรมชาติเข้าโซนนะครับ
ฉันทำก็อธิษฐานให้เดินทางนี้ ขอใจ พยายามและสู้ต่อไป ให้ พร้อมแล้วใช่ไหมที่จะก้าวไปยังจุดหมายเส้นทางของเรา จะเหนื่อยสักเท่าไรจะเจ็บสักเท่าไรจะยังมีกี่ครั้งยังพร้อมสู้ต่อจะไม่ท้อสักคราจะไม่ท้อสักคราให้ใครฉันทำให้เสียใจ
นี่ต้องการส่วนตัวเลยอ่ะ ไม่รู้จักนะผมไม่ได้
จะมองไม่เห็นทางที่ชัดเจนไม่พยายามสักวันไม่ไกล
ไปถึงแบบได้เลยนะ
ยังคงก้าวไป
จานป๊อปเบาหน่อยครับจานป๊อปเบาหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ ใส่ชุดขาวนะวันนี้
ใครพามาเนี่ย
ก็โชว์ของเราก็จบไปแล้วนะคะ
ไม่เอาไม่มาเลย
ใครพามาเนี่ย
กิจกรรมยังไม่หมดนะทุกคนก็อยากให้ไปเจอกันที่บูธรอบที่2นะคะ4โมงครึ่งถึง6โมงก็ถ่ายรูปเช็คอินกับพวกเราได้ที่นี้เลย
ก็ขอขอบคุณทาง Central Ayutthaya Japan Festa มากๆนะคะที่ให้เกียรติเชิญพวกเรามาร่วมในวันนี้นะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกคน คนอยุธยาที่มาดูด้วยนะคะแล้วก็คนกรุงเทพที่น่ารักมาหาถึงนี่เลย
ถ่ายรูปด้วยนะแต่นี่มีคนนะคะ
พี่โมฝากบอกว่ามาวันนี้น่ารักมาก เก็บอาจารย์ป๊อปเลยครับเก็บอาจารย์ป๊อปหน่อย